ชาวโลกวันนี้เราก็จะมาทำอาหาร เอ้ย ขนมไทย เอาไปไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ โอเค โอเคเนาะ จะเอาใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะ ว้าว อันนี้ใส่เป็นน้ำตาล น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่ เอาทอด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 ใส่น้ำทอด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 แล้วก็ผัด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 ใส่ เออมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะมะพร้าว นี่ค่ะ แล้วก็ขูดไปแล้วนะคะมะพร้าว รอค่ะเลย
แล้วก็ร้อนค่ะ
ร้อนมากนะคะ แล้วก็ชิมไปแล้วเรียบร้อยนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็รอค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเหมือนข้าวผัดเลยอะทุกคนดูสิเหมือนข้าวผัดหอม หอมมากจ้า นี่คือสาคูนะคะ ใส่ลงไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ สาคูขาว โอเคแข็ง ได้เยอะอยู่นะ ก็ใช้ประมาณนี้แหละมั้ง เอาเอามาสองถุงนะคะ ใส่สาคูซื้อสาคูมาสองถุงนะคะ ใครจะทำน้อยก็ซื้อถุงเดียวพอ อันนี้ซื้อมาสองถุงนะคะ โอ้แข็งมากเหมือนข้าวเลย
เนี่ยเตะเนี่ยเล่นน่ะ
ไก่
ฮะ
ไก่
เออฮะ
นี่นะคะ ล้างค่ะล้างน้ำนะคะ